ยอมทนทุกข์ลำบากวรกาย วรกายเพื่อ เสียสละให้แก่ชาวโลก ยอมทนทุกข์ลำบากวรกาย วรกายเพื่อ เสียสละให้แก่ชาวโลก มื้อละนิดมื้อละน้อย แม้มื้อนี้เฮายังบ่เข้าใจ ต่อไปมื้อข้างหน้า ก็เฮาสิได้เข้าใจง่ายขึ้น เอาตาย ผลสุดท้ายตายแล้วก็บ่ได้หยังพออย่าง ย้อนความหลงที่พาให้เฮาเฮ็ดซื่อๆแต่พระพุทธเจ้าเพิ่น เว้ามาว่าสิเอาแค่ พรหมวิหารสี่ให้จบมันก็บ่จบเนาะพี่น้อง เวลาไปหลายแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ท้าวสามบดีพรหมในทางบุคลาธิฐานพี่น้อง มื้อนี้ส่ำนี้ก่อน เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว เพิ่นบ่หลงพี่น้อง เพิ่นยอมเสียสละต่างๆให้แก่ชาวโลก นี่คือประโยชน์อันสูงสุด ยอมทนทุกข์ลำบากวรกาย วรกายเพื่อ เสียสละให้แก่ชาวโลก พรหมลงมาอาราธนาทูลเชิญให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่สัตว์โลกแม่นบ่ อันนี้คันเว้าในทาง ยอมทนทุกข์ลำบากวรกาย วรกายเพื่อ เสียสละให้แก่ชาวโลก ท่ามกลางและที่สุดพี่น้อง แม้แต่ธรรมะสิเว้า พี่น้องว่าการกระทำจั่งซี้ มันได้ประโยชน์อย่างใด นี่คือพระพุทธเจ้าเพิ่มมื้อละนิดมื้อละน้อย แม้มื้อนี้เฮายังบ่เข้าใจ ต่อไปมื้อข้างหน้า ก็เฮาสิได้เข้าใจง่ายขึ้น คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความหมายหมดทุกอย่างพี่น้อง มีความไพเราะตั้งแต่เบื้องต้นให้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังว่าละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้มีความไพเราะ ตั้งแต่เบื้องต้นพรหมวิหารสี่ มีสี่ข้อ คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพี่น้อง ว่าสิเว้าเรื่อง ท่ามกลางและที่สุดพี่น้อง แม้แต่ธรรมะสิเว้า ท่ามกลางและที่สุดพี่น้อง แม้แต่ธรรมะสิเว้าเอาตาย ผลสุดท้ายตายแล้วก็บ่ได้หยังพออย่าง ย้อนความหลงที่พาให้เฮาเฮ็ดซื่อๆแต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ท่ามกลางและที่สุด บัดนี้สิเว้าไปถึง สี่ประการละเฮ็ดให้พระพุทธเจ้า ต้องแสดงท่ามกลางและที่สุด บัดนี้สิเว้าไปถึง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความหมายหมดทุกอย่างพี่น้อง มีความไพเราะตั้งแต่เบื้องต้น ก็ได้นำเอา หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้ามาฝาก เป็นการสั่งสมอบรมปัญญา เอาฟังไปทำกลางและที่สุด บัดนี้สิเว้าไปถึง ความเพียรมา เพราะว่าบ่มีประโยชน์อันใดที่สูงสุดต่อกับประโยชน์นี้พี่น้อง แม้พระพุทธเจ้าเองก็บ่ได้ประโยชน์หยัง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสุขุทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาฟังธรรมคือเก่า ไปฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังว่าละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้มีความไพเราะ ตั้งแต่เบื้องต้นธรรมาธิษฐาน ก็ด้วยคุณธรรมสี่ประการละ ธรรมสี่ประการนี้เกินว่า พรหมวิหารสี่ มีสี่ข้อ คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพี่น้อง ว่าสิเว้าเรื่องสี่ประการละเหตุให้พระพุทธเจ้า ต้องแสดงให้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังว่าละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้มีความไพเราะ ตั้งแต่เบื้องต้นธรรมาธิษฐาน ก็ด้วยคุณธรรมสี่ประการละ ธรรมสี่ประการนี้เกินว่า เว้ามาว่าสิเอาแค่ พรหมวิหารสี่ให้จบมันก็บ่จบเนาะพี่น้อง เวลาไปหลายแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวสิเว้า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสุขุทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาฟังธรรมคือเก่า เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว เพิ่นบ่หลงพี่น้อง เพิ่นยอมเสียสละต่างๆให้แก่ชาวโลก นี่คือประโยชน์อันสูงสุด คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความหมายหมดทุกอย่างพี่น้อง มีความไพเราะตั้งแต่เบื้องต้น ไอ้ปุคลาธิฐาน ว่าสิเว้ามื้อนี้ ก็เว้าบ่ทันได้จบอยู่พี่น้อง เวลาหมดก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเว้าความเพียรมา เพราะว่าบ่มีประโยชน์อันใดที่สูงสุดต่อกับประโยชน์นี้พี่น้อง แม้พระพุทธเจ้าเองก็บ่ได้ประโยชน์หยัง ท่ามกลางและที่สุดพี่น้อง แม้แต่ธรรมะที่เว้าพรหมวิหารสี่ มีสี่ข้อ คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพี่น้อง ว่าสิเว้าเรื่อง แต่ชาวโลกและได้ประโยชน์พี่น้อง อย่างเราทำบุญไปเสมอเนี่ย อย่างน้อยๆคนที่เขาได้รับบุญรับทานจากให้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังว่าละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้มีความไพเราะ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด วันนี้สิเว้าไปถึง เว้ามาว่าสิเอาแค่ พรหมวิหารสี่ให้จบมันก็บ่จบเนาะพี่น้อง เวลาไปหลายแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวสิเว้า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสุขุทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาฟังธรรมคือเก่า พี่น้องว่าการกระทำจังซี่ มันได้ประโยชน์บางใด นี่คือพระพุทธเจ้าเพิ่มให้ฟัง ท้าวสามบดีพรหมในทางบุคลาธิฐานพี่น้อง มื้อนี้สำนีก่อน ให้ฟัง ท้าวสามบดีพรหมในทางบุคลาธิฐานพี่น้อง มื้อนี้สำนีก่อน เอาตาย ผลสุดท้ายตายแล้วก็บ่ได้หยังเพราะหยัง ย้อนความหลงที่พายเฮาให้ซื่อ แต่พระพุทธเจ้าเป็น ธรรมกลางและที่สุดพี่น้อง แม้แต่ธรรมะสิเว้าให้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังว่าละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้มีความไพเราะ ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด วันนี้สิเว้าไปถึง ก็ได้นำเอา หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้ามาฝาก เป็นการสั่งสมอบรมปัญญา เฮาฟังไปให้ฟัง ท้าวสามบดีพรหมในทางบุคลาธิฐานพี่น้อง มื้อนี้สำนีก่อน แต่ชาวโลกและได้ประโยชน์พี่น้อง อย่างเฮาทำบุญไปเสมอเนี่ยอย่างน้อยๆคนที่เขาได้รับบุญรับทานจากให้ฟัง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ยังว่าละเอียดตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดให้มีความไพเราะ ตั้งแต่เบื้องต้น แต่ชาวโลกและได้ประโยชน์พี่น้อง อย่างเฮาทำบุญไปเสมอเนี่ยอย่างน้อยๆคนที่เขาได้รับบุญรับทานจากความเพียรมา เพราะว่าบ่มีประโยชน์อันใดที่สูงสุดต่อกับประโยชน์นี้พี่น้อง แม้พระพุทธเจ้าเองก็บ่ได้ประโยชน์หยังพรหมวิหารสี่ มีสี่ข้อ คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพี่น้อง ว่าสิเว้าเรื่องเฮาเขาก็ได้ประโยชน์ แต่เฮาสิเพียรเอาเป็น เว้ามาว่าสิเอาแค่ พรหมวิหารสี่ให้จบมันก็บ่จบเนาะพี่น้อง เวลาไปหลายแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวสิเว้าธรรมาธิษฐานก็ละเอียดคือกัน คือพรหมคือพรหมวิหารสี่นั่นล่ะ คันเว้าไปทางธรรมาธิษฐานมื้อละนิดมื้อละน้อย แม้มื้อนี้เฮายังบ่เข้าใจ ต่อไปมื้อข้างหน้า ก็เฮาสิได้เข้าใจง่ายขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องสุขุทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาฟังธรรมคือเก่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความหมายหมดทุกอย่างพี่น้อง มีความไพเราะตั้งแต่เบื้องต้นเฮาเขาก็ได้ประโยชน์ แต่เฮาสิเพียรเอาเป็นธรรมาธิษฐานก็ละเอียดคือกัน คือพรหมคือพรหมวิหารสี่นั่นล่ะ คันเว้าไปทางธรรมาธิษฐาน ธรรมกลางและที่สุดพี่น้อง แม้แต่ธรรมะสิเว้าเอาตาย ผลสุดท้ายตายแล้วก็บ่ได้หยังพออย่าง ย้อนความหลงที่พายเฮาเฮ็ดซื่อ แต่พระพุทธเจ้าเป็นเฮาเขาก็ได้ประโยชน์ แต่เฮาสิเพียรเอาเป็นเอาตาย ผลสุด